สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้นะคะ พี่องค์นี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ไม่ใช่พูดผิด หลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยนี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาสมเด็จหลวง ขอโทษค่ะพูดผิดค่ะ หลวงพ่อกลวยค่ะ พี่ขาหลวงพ่อกลวยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า หลวงพ่อกลวย700 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นสมเด็จภูอะไรหลวงพ่อภูอะไรสักอย่างเลยค่ะ พี่หนูก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยเขาบอกมาเนี่ย หลวงพ่อภูอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ พี่นะคะหลวงพ่อภูค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ สมเด็จหลวงพ่อภูค่ะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขาพอดีหนูได้มาเขาบอกมาอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะหลวงพ่อภูค่ะ600 บาทปลายทาง50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบฝังตะกรุดค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบฝังตะกรุดอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบฝังตะกรุด600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกันนะคะ พี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกันอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกันนี่หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นสมเด็จเก่าๆนะคะ พี่ขาสมเด็จเก่าๆองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่สมเด็จเก่าๆองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาพระสมเด็จเก่าๆค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อชินราชหลวงปู่เผือกนะคะ พี่รูปหล่อชินราชหลวงปู่เผือกอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ รูปหล่อชินราชหลวงปู่เผือก600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่นะคะ600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทค่ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่เหรียญเก่าโบราณนี่ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นสมเด็จเหมือนกันค่ะพี่ขาสมเด็จนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่หลังตาปั๊มค่ะ ด้านหลังจะมีตาปั๊มอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่สมเด็จนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่เหรียญเก่าโบราณนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาหลวงปู่สุขด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขาหลวงปู่สุขนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญอ่านก่อน อันนี้เหรียญไม่ทราบที่อะค่ะพี่เป็นภาษาเป็นยันอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญเก่าโบราณนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณค่ะส่วนอันนี้เป็น พระอะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันด้านหลังมียันค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ใหม่นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเหมือนกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะเหรียญพ่อกันนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อกันค่ะส่วนอันนี้เป็นเต่าค่ะพี่ขาเต่านี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เต่านี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะวัดไร่แตง วัดไร่แตงอะไรเนี่ย วัดไร่แตงทองค่ะพี่หลวงพ่อ รวยหลวงพ่อหลิวเต่าหลวงปู่หลิว หลวงพ่อหลิวค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจยังไง add ไลน์โทรเข้ามาหาหนูได้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อค่ะพี่ขารูปหล่อโบราณพิมพ์2หน้านะคะพี่รูปหล่อโบราณพิมพ์2หน้าอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่อันนี้เหรียญค่ะพูดผิดไม่ใช่รูปหล่อค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเป็นพิมพ์2หน้าค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระชัยค่ะพี่ขาพระชัยค่ะพี่ บอกใช่วัดหนังไหมคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่หรือภาพไม่ชัดยังไงพี่แคปรูปหน้าจอ add ไลน์มาหาหนูได้ค่ะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จเก่าๆนะคะพี่ขาพร้อมตลับค่ะสมเด็จวัดเกตค่ะพี่ขาพร้อมตลับนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขาสมเด็จวัดเกตนี้พร้อมตลับนี้ขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขา800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทิมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทิมนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ แป๊บนึง เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแดงนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงเหรียญ เนี่ยค่ะ เขาเขียนว่าเจ้าอาวาส วัดสะพานสูงอะค่ะพี่ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะ หนูก็พยายามอ่านให้พี่กันนะคะหนูก็ไม่อ่านไม่ค่อยชัดเพราะว่าตัวหนังสือมันไม่ค่อยชัดอะค่ะพี่เนี่ยท่านอาจารย์อะไรเนี่ย เอี่ยมครับปู่เอี่ยมเหรอ ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูก็ไม่รู้ที่เหมือนกันค่ะพี่ เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูไม่ทราบค่ะพี่ขาแต่รู้ว่าเป็นของวัดสะพานสูงนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่พระกิ่งเก่าอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะเป็นพระกิ่งใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาพระกิ่งนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะรูปหล่อโบราณค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะส่วนอันนี้เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ขาไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะพี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขารูปหล่อปู่ทิมนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาพร้อมเลื่อมกรอบพลาสติกเก่าอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะ600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพระปิดตาค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาเชือกถักนะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ปิดตาเชือกถักนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่ขาหลวงพ่อปานนี่ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงพ่อปานนี่ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะหลวงพ่อปานค่ะ ส่วนนี้เป็นลูกตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาพร้อม ไอ้ลวดอย่างนี้นะคะ พี่ถักลวดอย่างนี้นะคะ พี่ขามีรอยจานนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้วพิสมรนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อแก้วพิสมรนี่ขอไว้ที่600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ เป็นชุดอย่างนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่700บาทค่ะหนูขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่ขา700บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ขานะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ พี่ขาพี่ๆคะถ้าภาพไม่ชัดยังไง พี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ขาเดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นผ้าปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะ พี่ปิดตานี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยไม่ใช่ตะกรุด เป็นสร้อยแต่เป็นตะกรุดของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่ขา700บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาว่าของที่ไหนค่ะพี่ใช่หลวงปู่เอี่ยมไหมหนูไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ ตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่700บาทนะคะ พี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ ตะกรุดดอกนี้ค่ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้นะคะ พี่อันนี้หนูเพิ่งได้มานะคะ พี่อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทค่ะพี่อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800บาทพอค่ะ ตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่800บาทนะคะ พี่หนูขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทค่ะ ภาพไม่ชัด add ไลน์มาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะนี่ ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นสร้อยประคำปิดตาค่ะพี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะคะ พี่สร้อยเส้นนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทค่ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ขานะคะ เป็นสร้อยประคำเก่าๆค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาอย่างนี้นะคะ พี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่เป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะ พี่ขาเป็นพระบูชาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอันนี้ขอไว้ที่800บาทค่ะพี่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนก็โทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ขานะคะ ส่วนอันนี้เป็นกะลาแกะ ได้มาอย่างนี้ค่ะ พี่ตามภาพค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทพอค่ะกะลานี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทพอค่ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ โอเคนะคะ พี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ